นะฮะอดีตนายกสมชายบอกว่าอุ้งอิงนะฮะอายุน้อยไม่ใช่ปัญหาอ๋อนะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับนะฮะเออนะฮะเดี๋ยวปัญหามันวิ่งเข้ามาเองนะฮะ อุ้งอิงอายุน้อยไม่ใช่ปัญหาเพราะยังไงก็เก่งกว่าประยุทธ์วะซะ สมชายบอกว่าอายุน้อยไม่ใช่ปัญหาเพราะยังไงก็เก่งกว่าประยุทธ์ เออนะฮะกูกูถึงว่านะฮะนั่นแหละนะครับมึงพูดอย่างเงี้ยนะฮะมึงก็ไม่ได้ปรึกษาทักกี้ของมึงเลยนะฮะ มึงไม่มึงพูดมึงคือเหมือนกับไอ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 อะไรนะไอคนที่ชื่ออะไรนะไอจุลพันธ์อ่ะเออพูดหาอะไรไม่ยอมมาปรึกษาทักกี้ก่อนเลย นะฮะอิงบอกว่าอะไรอิงบอกว่า digital wallet เนี่ยนะครับนะฮะอุ้ยขอบคุณครับพี่กดขอบคุณรถมอไซค์ด้วยครับผม พี่กดบอกว่าเห็นน้องกบพูดถึงวินมอไซค์ก็เลยส่งมอไซค์มา ช่องกบมโนไม่มีทางในนะครับช่องกบมโนไม่มีวงในนะครับช่องกบมโนมโนมีแต่นั่งทางในนะครับเออนะฮะเพราะว่าเรามโนนะครับพี่นะฮะต่อจากนี้ไปนะครับผมไม่ได้พูดเรื่องจริงนะครับผมพูดเรื่องมโน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเรื่องที่ผมพูดนะครับเป็นเรื่องที่ผมเอาข้อมูลมาจากการนั่งทางในนะครับไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนะครับฟังเพลินๆอย่าไปซีเรียสนะฮะ และด้อมส้มด้อมแดงที่มึงเข้ามาไม่ต้องไม่ต้องบอกว่ากูเพ้อเพราะช่องนี้เขาก็เพ้อกันอยู่แล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่อยากเพ้อมึงก็ไปฟังเรื่องจริงที่ยังไม่เกิดขึ้นช่องส้มช่องแดงของพวกมึงไป นะเพราะกูบอกชัดเจนว่าทุกอย่างที่กูเล่ามันคือนิทานนะฮะ นะฮะให้มึงเข้าใจนิทานก็แค่นั้นเองนะครับผมนะฮะดังนั้นนะครับ อิงไม่ใช่ปัญหาเรื่องอายุน้อยเพราะเก่งกว่าประยุทธ์แต่ถ้าอิงขึ้นเมื่อไหร่ทหารพร้อมรื้อคดีวัดใจอิงว่าจะช่วยพ่อยังไง ทหารจะกดดันอิงด้วยพ่อตัวเองโดยการรื้อคดีพ่อขึ้นมาถ้าอิงจะช่วยพ่อโดยไม่สนใจความถูกผิดอิงก็จะโดนสอบจริยธรรม แต่ถ้าอิงไม่ช่วยพ่ออิงก็จะมองว่าเนรคุณ มึงคิดว่าอิงจะรับชะตากรรมนี้ไหวไหม เกมของลุงมันยาวกว่าที่คิดโดยการที่ลากแม้กระทั่งลากโปรเจกต์ต่างๆยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีลุงบอกไม่จำเป็นต้องรีบสร้างรถไฟฟ้าสามสนามบินลุงบอกไม่จำเป็นต้องรีบสร้างแลนด์บริดจ์นะครับเพราะในช่วงสงครามและในช่วงอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นกูลากไปก็ได้เพราะกูสร้างมาขนาดนี้คิดเหรอว่าลุงจะให้มึงเคลมง่ายๆ นะฮะขนาดว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงในประเทศไทยยังไม่เสร็จลุงยังพาประเทศไทยมาหน้าขนาดนี้จนทำให้มีทุนสำรองอันดับหกของโลกมีทองคำนะครับนะฮะมากเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอันดับสองของเอเชีย นะครับแล้วก็มีการเก็บทองคำมากถึงเก้าสิบตันซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมทั้งหมดแล้วก็มีประมาณสองร้อยสี่สิบห้าตัน ดังนั้นเองนะครับผมนะฮะผมถึงบอกว่าคือเขาเรียกว่าการที่จะกำจัดศัตรูนะครับมันไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่า มันไม่จำเป็นต้องไปปฏิวงปฏิวัติอะไรแล้วนะครับรัฐประหารในปัจจุบันมันมีข้อจำกัดคือความขัดแย้งนะฮะดังนั้นเองเนี่ยถ้ามันไม่ได้ความขัดแย้งจนถึงพี่เป็นด้อมส้มแต่พี่ชอบอุ๊ยขอบคุณครับพี่ พี่ไม่โกรธผมนะที่ผมด่านโยบายโสเภณีเสรีสุราก้าวหน้าหรอก คือผมไม่ได้มีปัญหากับคนด้อมส้มนะแต่ผมมีปัญหากับคนด้อมส้มที่เข้ามาด่าผมในนี้นะ เพราะนั้นพี่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าอ่าการสร้างรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับโดยทำให้มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไม่ได้โดยวางค่ายกลเจ็ดดาวเอาไว้ ทหารทำรัฐประหารตั้งแต่ลุงตู่ครบวาระมีนานะครับขอบคุณครับผมมีนาหกเจ็ดนะฮะสวสีน้ำเงินคุมสภาสูงทหารวางคนคุมองค์กรอิสระประคองเศรษฐกิจแล้วส่งพรรคแดงเพื่อไปได้ชิบหายในมือเพื่อไทย กี้จะแก้เกมยังไงในเมื่อยิ่งเดินยิ่งตัน งานนี้มันไม่ได้เหมือนกับไทยรักไทยนะครับสมัยไทยรักไทยอ่ะโฟกว่านี้เยอะมีอำนาจกว่านี้เยอะมึงยังล่วงเลยครับ กุ๊กไก่ได้สิบสี่ล้านเสียงมาสุดท้ายก็โดนถีบไปเป็นฝ่ายค้านเพราะสุดท้ายก็โดนชักหมัดออกมาโดยการต่อยใต้เข็มขัดโดยเรื่องโดยเรื่องของการที่ถือหุ้นสื่อและไอ้ธนาทวยที่โดนยุบอนาคตใหม่ก็โดนคดีเดียวกันคิดว่าที่ปรึกษามันโง่หรือฉลาดอะ ที่ปรึกษาที่เรียกว่าขงเบ้งมันยังโง่หรือฉลาด อะนะฮะว่าง่ายๆเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพี่ๆผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับนะฮะปกติเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะแต่จะมาแฉไม่ใช่มาแฉมาแชร์ ในยุทธวิธีการรบเนี่ยนะพี่ มันจะมีอยู่แผนอยู่รูปแบบหนึ่งนะฮะที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุ้นชิน เขาเรียกว่าเป็นแผนการที่ว่าคือการยอมให้ข้าศึกยึดเมืองได้ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกวางเอาไว้แล้ว นะฮะฟังดีๆนะฮะการยอมให้ข้าศึกยึดเมืองได้ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกวางไว้แล้วเช่นยอมให้ข้าศึกยึดเมืองแต่รู้อยู่แล้วว่าไม่ช้าก็เร็วจะเกิดโรคระบาดหรือเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่ จนทำให้เมืองนั้นเกิดความวุ่นวายข้าวยากหมากแพงประชาชนประท้วงเกิดความวุ่นวายจนไม่สามารถบริหารได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะยอมให้ข้าศึกยึดเมืองแต่รู้อยู่แล้วว่าไม่ช้าก็เร็วจะเกิดโรคระบาดฝีดาษลิงมาหรือยังครับฝีดาษลิง ไข้หวัดนกเฟสสองกำลังจะมาแล้ว น้ำท่วมมาไหมน้ำท่วมมาไหมประเทศไทยเข้าสู่ลานีญาแล้ว จนทำให้เมืองนั้นเกิดความวุ่นวายข้าวยากหมากแพงประชาชนประท้วงจนเกิดจนเกิดความวุ่นวายจนไม่สามารถบริหารจัดการได้ ดังนั้นแม้ข้าศึกจะยึดเมืองไว้ได้แต่ก็ปกครอง ได้หรือเปล่า ผมถึงบอกว่าประประชาชนประเทศไทยต้องรักษาเนื้อรักษาตัวดีกว่าเอาเวลาไปเครียดเรื่องไม่ควรเครียด นะครับดังนั้นแม้ข้าศึกจะยึดเมืองไว้ได้แต่ก็ปกครองไม่ได้ในทางการเมืองก็ทำให้ความชอบธรรมจากการยอมรับของพลเมืองพังทลายลง เพราะคนรู้ฝีมือในการบริหารว่ามึงปากดีแต่มึงทำไม่ได้ในทางกองทัพคือทำให้กองทัพข้าศึกหมดกำลังหรือเกิดความแตกแยกภายใน การวางกับดักแบบนี้นะฮะ การวาง อาจารย์อ๋อนะครับกูก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยเมื่อกี้ การวางกับดักแบบนี้ไม่เน้นการเอาชนะ แต่เป็นการยอมแพ้ในศึกระยะประชิดหน้าแต่ลากข้าศึกให้บอบช้ำเพื่อรอโอกาสหาทางกลับมาเอาชนะในระยะยาว แต่สิ่งที่ลุงตู่ออกแบบไว้มันเหนือกว่าสิ่งที่ผมพูดไว้คือเขาไม่ได้ยอมแพ้ในศึกแต่เขาออกแบบระบบ เพื่อควบคุมสิ่งต่างๆเอาไว้แล้ว เพียงแค่เหลือแค่ reset ประเทศการ reset ประเทศคือทำให้เศรษฐกิจไทยมันพังเหมือนปี สี่สิบ จากนั้นจึงถึงจะประเทศไทยถึงจะกลับมา turnaround และนับหนึ่งใหม่ได้ภายใต้รัฐบาลที่คุณอาจจะยิ้มได้ นะครับนี่ยังไม่นับนะฮะรวมวิธีการบริหารความขัดแย้งที่เน้นให้ข้าศึกแต่ละฝ่ายสู้รบกันเองและลดทอนกำลังของอีกฝ่ายลงโดยตนเองไม่ต้องเอาชนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เห็นลุงพีหรือยัง ผมไม่สนใจว่าลุงพีจะเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้าผมไม่สนใจว่าจะลุงพีเขาจะทำอะไรแต่ผมรู้ว่าลุงพีคือมือขวาของลุงตู่ลุงตุ๋ยคือมือขวาของลุงตู่ดังนั้นเองผมแค่รอเกมยาวแบบสบายๆเพราะสิ่งที่ลุงพีทำลุงพีโฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องพลังงานถ้าลุงพีแก้พลังงานได้นั่นจึงเป็น main point เรื่อง ต้นทุนทั้งหมดของประเทศไทยดังนั้นประชาชนจะแห่มาปรบมือให้ลุงพีเอง นะครับผมไม่ได้สนใจครับดังนั้นเองผมไม่ได้มาเครียดแค้นว่าจะต้องฆ่าทักกี้จะฆ่าทำไมในเมื่อใช้งานมาไปชิบหายได้อะ จะรีบดำเนินคดีหุ้นสื่อทำไมในเมื่อเราลากไปสู่ความชิบหายในเรื่องของการล้มล้างการปกครองได้อะ ปล่อยให้มันเลือกตั้ง แต่ไม่มีสิทธิ์ที่มึงจะชนะได้ สิทธิ์ที่มึงจะชนะไม่ได้คืออะไรคือหนึ่งคดีที่มึงติดตัวอยู่สองคือถ้ามึงแพ้จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเช่นอบจนายพรรคส้มนั่นแสดงว่ามึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่ามึง ได้แต่เพ้อฝันเรื่องแลนสไลด์ ผมถึงบอกว่ากลยุทธ์แบบนี้มันเป็นวิธีการ มันเป็นกลยุทธ์ล้ำลึกที่ต้องดูสถานการณ์และบริบทสภาวะแวดล้อมทำไมผมถึงบอกพี่ว่าขงเบ้งจริงๆต้องอ่านสภาพอากาศออกก่อนที่จะก่อนที่ที่จะออกรบ คนที่มองสภาพอากาศและมองภูมิศาสตร์ในการรบไม่ออกมีแต่เดินไปตายอย่างเดียว นะครับ ดังนั้นเองพี่มองไม่ออกกันเองพอพี่มองไม่ออกกันเองพี่ก็จะพยายามผลักให้ลุงตู่ไปตายไปตายผลักให้ลุงตุ๋ยไปตายไปตายโดยที่พี่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันคืออะไรแต่สิ่งที่ลุงตู่อ้าวน้องกบแล้วถ้าเศรษฐกิจพังประเทศไทยมันจะ turnaround กลับมาทำไมทองคำสองร้อยสี่สิบห้าตันพอไหม ทุนสำรองอีกเก้าล้านล้านโครงสร้างพื้นฐานที่ติดอันดับโลกถึงอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนั่นจะทำให้ประเทศไทย turnaround กลับมาได้รวดเร็วยิ่งกว่าใครในอาเซียน เพราะฉะนั้นเองพี่ต้องอดทน ในระหว่างทางมันอาจจะมีทางที่พี่ไม่ถูกใจ เพราะพี่ไม่เข้าใจถ้าพี่เข้าใจพี่อาจจะนั่งขำแบบผมว่าโอเคนะฮะมึงมึงยินดีปรีดากันเสร็จหรือยังมึงฉลองกันเสร็จหรือยังถ้ามึงฉลองกันเสร็จแล้วสวัสดีน้องว่างสุดสวยด้วยนะครับ ถ้ามึงฉลองกันเสร็จแล้วโอเคนั่นแหละกูจะได้เอาถนนถนนคอนกรีดอันที่สองมาล้อมึง มึงอาจจะย้ายไปบริหารต่อที่ประเทศซิดนีย์มึงก็ได้ นะครับคดีชั้นสิบสี่คดีหนึ่งหนึ่งสองนะฮะทักกี้ อยู่ในไทยส่วนลูกสาวก็มีคดีกรรมเก่าของพ่อรออีกหลายคดีรัฐธรรมนูญ นะฮะก็ห้ามยุบสภาแบบไร้เหตุผล ร้องศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วจะปฏิวัติทำหาอะไรในเมื่อปฏิวัติผ่านระบบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โรคฝีดาษลิงกำลังจะเข้ามาพี่ต้องระวังตรงนั้นพี่ต้องเครียดเรื่องนั้น นะครับเออนะฮะโรคนะฮะพี่น้อยๆขอบคุณครับผม โรคไข้หวัดนกที่มันกำลังจะระบาดเพราะนั้นเราต้องไปเครียดเรื่องโรคระบาดต้องระวังตัวเองรักษาชีวิตตัวเองให้รอดอย่าไปซีเรียสเรื่องการเมืองครับมันไร้สาระมันคือละครฉากหนึ่งแค่นั้นเองครับ นะฮะ มีคนถามว่าแล้วเพื่อไทยมันจะตุกติกทำประเทศชิบหายได้ไหมพี่ต้องเข้าบอกว่าประเทศต้องชิบหายถึงจะไปต่อได้ ประเทศต้องชิบหายถึงจะไปต่อได้คำว่าชิบหายคือไม่ได้พังทลายลงแต่เขามีนะครับ asset เดี๋ยวเหมือนที่ผมชอบพูดว่าพูดให้ดูเท่ๆนะไม่ได้มีอะไรหรอก คือ asset back security คือสินทรัพย์ที่มันมาจะมาค้ำกับประกันค่าเงินของประเทศไทยก็คือทองคำนะทำไมกบไม่พูดภาษาไทยอ๋ออยาก absent แบบพี่ทวยบ้าง น้องว่านขอบคุณครับผมฝากไปติดตามให้กำลังใจน้องว่านด้วยนะครับสุดสวยนะครับเออนะฮะ น้องเขาน้องเขาแต่ก่อนเป็นส้มนะฮะเออตอนนี้เป็นส้มจี๊ด ดังนั้นนะครับคุณต้องเข้าใจถ้าคุณอยู่ถ้าคุณยังเชียร์แดงถ้าคุณยังเชียร์ส้มผมถึงบอกว่าจุดสุดท้ายปลายทางของคุณเนี่ยคุณเป็นได้แค่คนรับใช้ให้สลิ่ม เพราะทุกวันนี้สิ่งที่คุณทำก็คือคุณสานต่อจากงานยุทธศาสตร์ชาติของลุงทุกอย่างเลย นี่ยังไม่รวม ห้าพัน ล้านที่คุณเอาไปใช้ซอฟต์พาวเวอร์คุณยังไม่ได้ชี้แจงนะว่าใช้อะไรไปบ้างอ่ะ แล้วคุณคิดว่าไม่โดนเหรอถ้าเกิดว่าให้อิงชี้แจงอะนะครับผมนะฮะพี่มินสวัสดีครับผม ถ้าสมมุติว่ายื่นจริยธรรมไปอีกว่าตรวจสอบเงิน ห้าพัน ล้านที่เอาไปใช้ซอฟต์พาวเวอร์ใช้แล้วคุ้มค่าไหมกำไรได้เท่าไหร่ประเทศชาติได้อะไรหรือถ้ามึงตรวจสอบปุ๊บแล้วมึงซวยอีกเพราะอะไรเพราะมึงบริหารการเงินผิดพลาดคราวนี้ติดคุกทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวมึงเห็นนายกหญิงคนที่สามคืออะไรรู้ไหมคุณหญิงพจมาน คุณหญิงพจมานสว่างวง พ่อลูกนะคุณหญิงพจมานพอคุณหญิงพจมานไปอีกปุ๊บอ่ะคนละปีใช่ไหมอ่ะคนละปีเหมือนบริหารกันทีละนิดอ่ะบริหารกันทีละนิดอ่ะพี่นิดปีหนึ่งนะอิงปีหนึ่งอ่ะพจมานปีหนึ่งอ่ะโอ๊คปีหนึ่ง โอ๊คก็จะแบบว่าครับสวัสดีครับเอ่อผมมั่นใจว่าผมจะพาไปอ่าพาประเทศชาติไปแบบอยู่อยู่ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ เออมึงมาบริหารกันให้หมดทั้งตระกูล เอาเลยเอาให้มันเป็นบ้าแตกสาแหลกขาดไปเลย เออนะ กูทำหน้าอะไรของกูเนี่ย นะกูเมื่อกี้กูก็งงหน้าตัวเอง มึงมึงจะมึงจะมานั่งทนงตรงทนงตูว่าอิงไม่ใช่ไพ่ใบสุดท้ายอ๋อไม่เป็นไรนะกูกูนับให้อีกสองใบกูนับกูนับอ่ะคุณหญิงให้อีกใบหนึ่งแล้วกูนับโอ๊คให้อีกใบหนึ่งอ่ะมึงเหลือไพ่อยู่สองใบอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรบริหารคนละปีจบจบ เออไม่เป็นไรกูกูดูกูรอได้ไม่เป็นไรกูรอได้กูก็ดูพวกมึงเล่นละครอ่ะกูรอกูรอได้อยู่แล้ว เออใครใครจะเครียดก็ใครจะเครียดก็เครียดไปแล้วแต่ นะฮะเออเพราะนั้น <coughs> นะครับทีนี้เรามาดูอย่างที่สองนะฮะเรามาดูอย่างที่สองนะฮะอ่ะเรามาดูวิธีของโจโฉกันบ้าง พี่พีบอกว่าเบาได้เบาหน่อย นะฮะอ่ะ นะครับ โจโฉบอกว่านะฮะ จะปกทำยังไงให้ศัตรูมันปกป้องเรา ทำยังไงให้ศัตรูมันปกป้องเราเราจะปลอดภัยเท่านั้นยังไม่พอนะครับกังฉินจะมีความผิดกังฉินคนไหนทรยศเราก็ใช้ข้อหาที่มันโกงกินเล่นงานมันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่โจโฉพูดโจผีลูกโจโฉก็เลยถามว่า คุณพ่อแต่ถ้าทำอย่างนั้นไปนานๆเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนมากขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ลุกมาโค่นล้มเราหรอ โจโฉก็บอกว่าวิธีการวิธีการเลี้ยงกังฉินเนี่ยนะครับมีวิธีการอยู่สองอย่างจงอย่าเลี้ยงให้มันอิ่ม อย่าเลี้ยงให้มันอิ่มและจงอย่าเลี้ยงให้มันสามัคคีกัน โจโฉก็เลยถามว่าไอ้โจผีก็เลยถามว่าอย่าเลี้ยงให้มันสามัคคีกันเนี่ยทำยังไง โจโฉก็เลยบอกว่า นะฮะจงให้อำนาจแก่คนที่ไม่ควรจะได้อำนาจ โจผีก็เลยถามต่อว่าทำอย่างนั้นแล้วจะได้อะไร โจโฉก็เลยบอกว่า ได้กังฉินไว้ปราบกังฉินเมื่อกังฉินที่ปกครองบ้านเมืองเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากๆมีท่าทีจะก่อความวุ่นวายลุกลามมาถึงเราเราก็ให้อำนาจสั่งการแก่กังฉินอีกเมืองมาปราบมันลงเมื่อโค่นสำเร็จประชาชนก็จะแซ่ซ้องร้องสรรเสริญเราเราจะได้รับความดีความชอบไปในตัวประชาชนก็จะรักเราด้วยแรงนิยมที่ให้คนมาขับไล่กังฉินกันเองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอ่าประชาชนที่รักเราก็จะได้ อะไรวะเนี่ยผมอ่านไม่ออกแล้วก่อนนะ ผมโน้ตผมโน้ตมาเองผมยังอ่านไม่ออกเลย นะประชาชนที่รักเราด้วยแรงนิยมที่ให้คนมาขับไล่กังฉินนะฮะกับกังฉินใหม่นั้นกังฉินเก่ากับกังฉินใหม่นั้นจะช่วยเราปกป้องและปกครองเมืองอย่างสงบ คือสรุปง่ายๆเลยนะครับผมก็คือการให้ประชาชนเนี่ยนะครับมาขับไล่กังฉินเก่ากับกังฉินใหม่สรุปแล้วไอ้กังฉินที่ขึ้นมามันอยู่ภายใต้ระบบที่ถูกวางเอาไว้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับการจะเคลียร์แต่ระบบของเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนว่าต้องเป็นระบบของโจโฉแต่เราพัฒนาตรงที่ว่าเราออกแบบระบบเสร็จไปแล้วตั้งแต่ปี หกสิบ นะโดยมีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ โดยมียุทธศาสตร์ชาติมาคุมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็แค่ให้กังฉินขึ้นมาบริหารในยามที่บ้านเมืองมันไปไม่รอด ใช่ครับพี่มาลีคือเอาโจรมาปราบโจรแต่ต้องควบคุมโจรให้ได้เพราะว่าโจรเนี่ยมันควบคุมโดยความโลภโจรมันควบคุมโดยความว่าเขาเรียกว่าอยากได้ลาภยศสรรเสริญผมถึงบอกว่าสวที่แห่มาสมัครเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่ามีความรู้หรือไม่มีความรู้แต่สวที่เข้ามาคือเข้ามาเป็นไม้กันหมาให้กับระบบโดยการที่ใส่ผลประโยชน์ให้มันมึงจะจ้างใครมาลงสมัครสวก็แล้วแต่มึงจ้างแค่ สองพัน แต่พอมาลงสมัครแล้วตอนเลือกกูให้ สามพัน แล้วยังไง มึงอย่าบอกว่ามึงไม่ซื้อเสียงเพราะพรรคที่มึงหานโยบายมึงก็ซื้อเสียงหมดมึงซื้อซื้อเสียงโดยอะไรมึงซื้อเสียงโดยการขายฝันไงมึงซื้อเสียงโดยการที่มึงบอกว่าจะตัดงบนู่นงบนี่งบนั่นแล้วถ้าเลือกผมผมจะมาเปย์มึงซื้อเสียงโดยที่มึงบอกว่ากูไม่มีตังค์ให้มึงตอนนี้นะแต่เดี๋ยวกูเข้าไปเป็นตำแหน่งแล้วกูจะแจกมึงเอง แต่คนมันมองไม่ออกถึงตรงนั้น นะครับคนมันไม่ได้เข้าใจ พอคนมันไม่เข้าใจปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะให้ลุงตู่กลับมาอยากจะให้ลุงพีกลับมาอ้าวชิบหายเลยทีนี้ประเทศไทยต้องเจอโรคระบาดต้องเจอหนี้ครัวเรือนชิบหายมึงเอาลุงตู่มาฆ่าได้ไงครับ